สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ ต้องสูดหายใจลึกๆ เพราะว่าคนวันเสาร์นี่วันแรงนะ เฮ้ย เฮ้ย <coughs> ปรบมือปรบมือ สามไม้เท้า อัศวินขี่ม้าขาวสองถ้วย คนวันเสาร์อาจารย์ดีใจด้วยนะเนี่ย ดวงดีขึ้นดีขึ้นตลอดเลยอะ ใครที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเนาะ เราจำได้อาจารย์ทำนายคนวันเสาร์เหนื่อยมาตลอด แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย เหมือนคนวันเสาร์ดวงดีขึ้น โอกาสข่าวดีข้อเสนอ อู้เนื้อหอมช่วงเนี้ย อยากไปไหนอะ อยากทำอะไรอะ คนมองเรือสำเภาเนี่ย อยากจะไปเมืองนอกเมืองนา อยากทำการค้าการขาย อยากเติบโต อยากก้าวหน้า อยากพัฒนา เอาความอยากเติบโต อยากก้าวหน้า อยากพัฒนาตรงนี้แหละ <coughs> มาเป็นแรงกระตุ้น สำเร็จ อัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วย เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจา มีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ได้เงินได้งาน ใครจะเปลี่ยนงาน ใครจะย้ายงานได้นะ มีคนชวนทำหุ้นทำธุรกิจทำนู่นทำนี่ มีคนจีบให้ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้ <coughs> เนื้อหอมมาก สิ่งสำคัญของคนวันเสาร์ เลือกอะไรก็ได้ที่เข้ากับเราได้ เคมีตรงกันเข้ากันได้ เพื่อนร่วมงานดี เจ้านายดี สภาพแวดล้อมดีทุกอย่างจบ อยากไปไหน สิ่งสำคัญของคนวันเสาร์ เป้าหมายต้องชัดเจนว่าอยากไปไหน อยากทำอะไร มันไม่ใช่ว่าใครมาชวนแล้วเราก็อยากทำไปหมดทุกอย่างไม่ได้นะ ใจรักและอยากทำอะไร แค่นั้นจบ ที่เหลือถ้าคุณอยากก้าวหน้า จงอย่าหยุดพัฒนา คุณจะเก่ง แล้วตอนนี้คนรอบข้างให้ความร่วมมือดี ชีวิตกำลังจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ความรัก ใครโสดเจอคู่แท้ แต่อย่าเจ้าชู้นะ กรุ้มกริ่มได้ หวานเสน่ห์เลยคนวันเสาร์อะได้นะ คนโสดที่กำลังจะเปิดใจ คุณอาจจะได้เจอคู่แท้ โซเมต คนที่เคมีตรงกันเข้ากันได้ ไปไหนไปกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย เนื้อหอมมาก มีคนมาจีบเยอะแยะมากมายหลายคน <coughs> คนที่คิดกำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ เริ่มได้เลย มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นได้คบกันเป็นแฟน แต่สำหรับคนมีคู่ อย่าอยู่อย่างคนที่ <laughs> ภาษาเหนือเรียกว่าสลิด <coughs> สลิดในที่นี้หมายถึง บอกไม่ถูกอะเจ้าชู้แหละ เนื้อหอมไง คนนั้นมาก็หยอด คนนี้มาก็หยอด โอ้โห ทำตัวแบบว่านะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวบ้านแตกนะ เจ้าชู้มากไม่ดี คนมีคู่ขอให้หยุดนะคะ อะไรที่ <coughs> มันลงตัวอยู่แล้วอะอย่าจุดไฟเผาบ้านตัวเองนะ อาจารย์เตือนนะคะ สำหรับใครที่ช่วงนี้นะ ดวงการงานมาดี ดวงรักใคร่เอ็นดูเมตตามาดี ดวงการเงินก็ดี <coughs> แนะนำนี่ค่ะ นาคเกี้ยวนาคกบาท เสริมเมตตาเสริมเสน่ห์ให้แรงยิ่งยิ่งขึ้นไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก มันหมายถึงเรื่องของการงานเจ้านายผู้ใหญ่พันธมิตรคู่หูดูแลรักและเอ็นดู แล้วไพ่ใบนี้เสริมดวงการเงินนะ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายเสริมโชคลาภ อ่ะ <coughs> พญานาคของอาจารย์ชุดละสองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง แต่ถ้าใครจะบูชาคู่กับสามพระอรหันต์อาจารย์ให้ฟรีๆไปเลยนะ พยัญพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วมีบริการส่งฟรีทั้งหมดนี่แคปหน้าจอไว้เลย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ <coughs> การเงินนะ โชคลาภเด่น มีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ เอาเงินมาให้ เอาหวยเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือนะ บางคนได้เลขคู่เลขอายุของคนรัก คนรักให้โชคให้ลาภ บางคนได้ของขวัญของรางวัลของมีค่า บางคนวาจาเป็นทรัพย์ เงินงานข้อเสนอโอกาส งานที่ดีกว่า ตำแหน่งที่ดีกว่า ข้อเสนอที่ดีกว่า ข้อตกลงที่ดีกว่า ดังนั้นเนี่ย เงินดีสิ เงินก็ดี โชคลาภก็เด่น โชคลาภไม่จำเป็นต้องซื้อหวยหรือถูกหวยเสมอไปนะ คนซื้อของมีค่า คนพาไปเลี้ยงข้าว อาจารย์ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะ แล้วช่วงเนี้ย <coughs> อาจจะมีคนชวนเที่ยว มีคนชวนเดินทาง หรือมีเกณฑ์ได้ไปเดทไปฮันนีมูนกับคู่รักไปเที่ยวกับแฟนนะ เลขเด่นเลขมงคลคือ สอง สาม สาม สอง สุขภาพยังมองว่า ไม่ได้มีอะไรน่าห่วง กินได้ ดื่มได้ เที่ยวได้ สัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่อาจารย์เห็นไพ่แล้วอาจารย์รู้สึกว่ามีความสุขมากๆกับคนวันเสาร์ เตรียมตัวกับข่าวดี ข้อเสนอดี โอกาสดี ความรักดีๆ ชีวิตดีๆ โชคลาภดีๆ เงินดีๆ ใครกดไลค์ ใครกดแชร์ ใครกดติดตาม ขอให้รวยเป็นร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ใครอยากได้เครื่องรางของขลัง เชื่ออาจารย์ศรัทธาอาจารย์ก็บูชาร่วมกันได้ ติดตัวไว้เป็นที่พึ่งทางใจ ใครจะดูดวงไพ่ยิปซี ย้ำว่าไพ่ยิปซี ทักแชทมาค่ะ สวัสดีค่ะ